แสนสองจำตัวเดียวพอเลยเปิดเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยไหมเปิดไฟหน่อย
ไหนอาจารย์นะพี่อาจารย์นะ
ฉีดแสนสองออกให้เรา
อาจารย์ครับ อาจารย์
อ่าอ่าเป็นไงครับน้อง
เดี๋ยวมาดูเรื่องเดี๋ยว มามาเลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห เมื่อกี้พี่รอตั้งนานขึ้นไปทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อาฉีดครับได้อาฉีดครับ
เบ็ดเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ครับ
แสนสองครับบนล็อกแสนสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบอกโอ้โห
แสนสองได้จากใครบ้างน้องชาย
จำไม่ได้นะครับ
จำไม่ได้แต่ว่าจากเซียนมวยบนล็อกเลยนะ
ครับเซียนบนล็อกเลยครับ
เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกดีใจไหม
ดีใจครับครั้งแรกครับได้อาฉีดเงินแสนครับ
เห็นกระโดดตัวลอยเลยดิ
ครบ
ดีใจครับ
เรามั่นใจตั้งแต่ยกไหนว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
ก็เดินตลอดครับ ก็มั่นใจ
มั่นใจในใน
ซ้อมมาดีครับ
ในลูกความแข็งแกร่งแข็งแรงของเรา
ครับ ความพยายามครับ กรรมการน่าจะเห็นใจความพยายามครับ
อืมส่วนคู่ชกเราเขาก็ว่าเขาไม่น่าถึงกับแพ้เราคิดเห็นเป็นไงบ้างครับ
ครับ เขาก็เขาถอยตลอดนะครับก็
อืม
แล้วแต่กรรมการครับเขาน่าให้เครดิตมาเดินนะครับ
อืม
ครับ
หมดยกสามนี่หมดยกสามนี่เราไปลองถึงสิบห้าหนึ่งเราแบบใจเราแบบ ยกสี่เรามายังไง ใจเรา
ก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
นี่
นี่
อ่ะ
ก็ตั้งใจครับไป
แล้วแล้วแล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ ดูสามยกดูอึดอัดเลยนะ
เขา อึดอัดครับเขาใหญ่ครับเขาวงในก็ตั้งแขนอยู่นะครับตียากครับ
อืม อืม
ครับ
ตอนนี้ก็
เขาจุกจิกเยอะครับ
ชนะด้วยลูกความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็อย่างที่พูดไปความสำเร็จเอ่อความพยายามอยู่ไหน
ครับผม ครับ
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ครับผม
อาชีพแสนสองนี่เอาไปทำอะไรบ้างครับ
ก็ว่าจะเก็บเงินทำบ้านครับ
อืม
ถ้าสมมติว่ามีโอกาสไฟต์หน้านี่มีโอกาสเจอกันอีกนี่ทางเขาทรายมงคลอยากแก้มือเราอยากต่อยน้ำหนักตรงไหนดีครับ
สร้างบ้าน ก็ขอต่ำกว่านี้ก็ได้ครับร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้ครับร้อยยี่สิบแปดเหมือนจะใหญ่เกินครับ เอายากครับ
อ๋อ วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดอะไรน้องชาย
โคราชครับ
โคราชอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้เข้ายี่สิบครับ
วันนี้ทำสำเร็จได้ฉีดทั้งแสนสองอยากขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ครับผม ก็ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณเซียนมวยบนล็อกด้วยครับ ที่ให้ ผมก็พยายามเต็มที่แล้วครับ ก็เขาในความพยายามของผมครับ ผมก็พูดไม่ออกแล้ว
อืม ครับ
เฮ้ยหมดไหมไฟต์นี้
ดีใจเกินครับ ไม่เหมือนครับ
อ่าเห็นเป็นมวยบอก
ครับ
นี่ต่อยมวยจริง ๆ แล้วเหรอทำไมดูเหมือนไม่เหนื่อยเลยเขาบอก
อืม
เออ
ไม่
ถือว่าซ้อมดี
ตั้งใจมาซ้อมดีครับ
ดูดูร่างกายครับเหงื่อนี่ยังไม่เหงื่อเพิ่งเริ่มซึมเลย แล้วก็ไม่ไม่มีบาดแผลอะไรนะ
ครับผมไม่มีครับ
ไม่มีบาดเจ็บเลย
อืม
ครับผม
นะครับ
เพชรมรกตเคยต่อยมวยเคยเคยได้แชมป์อะไรบ้างไหมน้องชาย
เคยได้แชมป์ภาคอีสานครับ ตอนสามสิบสองกิโลครับ
อืม
แล้วแล้วเวทีมาตรฐานกรุงเทพ
ยังเลยครับก็มีโอกาสก็อยากชิงครับ
ยังเลยใช่ไหม
ชิงแชมป์เวทีมาตรฐานครับ
น้ำหนักเท่าไหร่น้องชายถ้าอยากชิงแชมป์
ชิงก็ขอสักร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้ครับยี่หกยี่สิบเจ็ดก็ได้ครับ
อืม
ก็ใฝ่ฝันเลยว่างั้น
ครับไฟฝันนะครับ
อ๋อนี่ก็ทำสำเร็จแล้วครับ อาจารย์ อาจารย์ครับอาจารย์ครับผมขอดูครับเป็นไงบ้างครับ
แต่ยี่หกก็ไม่รู้จะสู้
อาจารย์
สวัสดีครับ เอ ก็แก้ทางมวยมานะครับ แล้วก็ให้เด็กขยันซ้อมแล้วก็ตั้งใจเพราะว่าเราแพ้มา เราเราเคยแพ้แพ้น้ำชามแห้งชามเนี่ยก็ให้ขยันกระตือรือร้นเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ให้มั่นความจิตไอ้นี่ต้องคุมเองล้อมเป้าเองทำเองทุกอย่าง
อืม
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับที่ตั้งใจไว้
ถือว่าประสบความสำเร็จครับครับ
ออกมายกห้าเนี่ยอาจารย์บอกน้องเขายังไงบ้าง
อ่าบอกบอกว่าพอพอเราทำได้แล้ว
บอก
เราก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเพราะเรามวยเดินเดินทำนะครับแค่นั้น
โอเคครับอาจารย์
วันนี้ก็ดีใจ
อ่ะ
ครับ
อาจารย์ฝากแฟน
อาจารย์ฝากฝากน้องคนนี้หน่อยครับ
เอ่อฝากเอ่อเอ่อชาวมวยทุกคนนะครับ ให้ช่วยเป็นกำลังใจเด็กคนนี้ เพราะว่าเขาตั้งใจซ้อมมาเขาอยากชกแต่มวยอย่างเดียว มีลูกชายคนเดียว
ๆอืม
ที่พ่อแม่เขาอยากอยากชกมวย
ครับวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ
ครับ ทำสำเร็จแล้วครับ
ก็อนาคตก็ตั้งเป้ากับแชมป์เวทีมาตรฐานก็ขอให้สำเร็จอย่างที่ใจหวังครับผม
ครับครับครับ แล้วก็ฝากถึงนายกทวีตพงศ์ที่ผู้สนับสนุนดูแล
ครับ ครับ
อยู่อยู่ข้างหลังนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเออเจ๊หน่อยด้วย
ครับผม
เออ
ครับวันนี้ก็ทำสำเร็จก็ยินดีด้วยครับอาจารย์ครับผมครับ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับเพชรมรกตนะมาฉีดทั้งแสนสองนะครับโอเคนะนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมนะครับ
ครับ ก็ครับสวัสดี